เราอยู่กับนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะคะ
เยอะด้วย
เจ้าของคลินิกความงาม Rassapoom Clinic นั่นเองค่ะ Metster คะสำหรับวันนี้แล้วเนี่ยของรางวัลที่เราเตรียมมาให้ Metster นะคะ วันนี้ก็จะแตกต่างไปนิดนึง เพราะว่าจะเป็น voucher นะคะ Thermalift 1,000 ช็อตมูลค่า 5,000 บาทนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครอยากจะได้ voucher ของเราให้แชร์ไลฟ์ตอนนี้เลยนะคะ ทิ้งคำถามไว้ใต้ไลฟ์แล้วก็ตั้งเป็นแบบ Public ด้วยนะคะ หลายๆคนจะได้เข้ามาดูกันด้วยสำหรับวันนี้แล้วนะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับ Filler คางถามทิ้งไว้ได้เลยค่ะ
Met in Focus.
Metster คะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับเทคนิค Filler คางสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากจะมีใบหน้าที่เรียวแล้วก็หน้าดูยาวขึ้น แต่ไม่อยากผ่าตัด ไม่อยากเจ็บตัวนะคะ วันนี้เราอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ นายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์เจ้าของคลินิกความงาม Rassapoom Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณหมอเราจะมาทำความรู้จักกับ Filler คางแล้วจะมาไขข้อสงสัยหลายๆข้อที่บางคนอาจจะยังไม่กล้าเข้าวงการ Filler นะคะ เราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า Filler คางเนี่ยเวลาเราไป Filler เนี่ยมันไปช่วยอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
คือปกติเนี่ยแยกเป็น2ประเด็นนะครับ คือคนไข้บางคนเนี่ยเกิดจากโครงสร้างที่มีดีตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
คำว่าโครงสร้างไม่ดีหมายความว่า อย่างเช่น เป็นตั้งแต่กำเนิดเลยคือคางสั้น
อืม
หรือ คำว่าสั้นเนี่ยมี2อย่างหนึ่งคือสั้นหรือด้านหน้าไม่ยื่น ปกติรูปร่างของคางเราต้องเป็นรูป เหมือนตัว S อ่อนๆนะฮะนึกภาพไหมตัว S แบบอ่อนๆเดี๋ยว
ค่ะ
มาวาดรูปประกอบจะได้เห็นชัดของกระดาษแผ่นหนึ่งกระดาษสีนะเดี๋ยวระหว่างเราพูดไปก่อน ก็คือว่ามันจะเป็นตัว S อ่อนๆดังนั้นเนี่ยมันต้องมีด้านหน้าหน่อยนึงถ้าเกิดว่าไม่มีด้านหน้าเหมือนคางคนที่คางหุบมาฮะ
ค่ะ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือปรับโครงสร้างของคางและสัดส่วนของใบหน้าให้สวยงาม
ค่ะ
คือปกติสัดส่วนใบหน้าเราอะช่วงบนอะหนึ่งคือตั้งแต่ไหล่ผมถึงคิ้ว ช่วงกลางคือคิ้วถึงปลายจมูกก็คือ ช่วงกลางแล้วก็ช่วงล่างสุดก็คือ ตรงบริเวณตั้งแต่คาง ตรงปลายจมูกถึงคางนะฮะคือช่วงล่างมันต้อง1 ต่อ 1 ต่อ 1แต่ถ้าคนคางสั้นนะตรงนี้จะไม่ใช่ อันนี้รูปที่วาดไม่รู้มองเห็นไหมอุ้ยไม่เห็นเห็นไหมฮะ
อ๋อ อ๋อโอเคเห็นค่ะคุณหมอ
อันนี้ก็คือรูปตัว S อ่อนความสัมพันธ์ระหว่างปากกับคางต้องรูปแบบลักษณะแบบนี้แต่ถ้าผู้หญิงนะฮะแต่เกิดมันไม่ได้แบบนี้อย่างเช่นข้างหน้ามันหุบข้างหน้ามันไม่โปรเจกต์มันก็จะทำให้ดูสัดส่วนไม่ดีหรือบางคนคางสั้นเข้าไปเลยอันนี้เราใช้ Filler ในการปรับงั้นข้อที่หนึ่งคือเรื่องของโครงสร้างและสัดส่วนของใบหน้า
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือปกติคนเราหน้าเราจะตกหย่อนลงเรื่อยๆรูปนี้จะเป็นตัวอย่างเลยฮะหลังจากฉีดคางปรับไปอะฮะ
ค่ะ
ทำให้แม้ว่าแก้มที่ห้อยดึงขึ้น แล้วก็เหนียงใต้คางดีขึ้นเลยทันทีนี่คือในรูปตัวอย่างประกอบอันนี้คือการปรับที่ตรงคางมีผลทำให้หน้ายกเป็นเทคนิคพิเศษนะครับเราไม่ใช่แค่เติมเต็มให้คางได้สัดส่วนสวยงามแต่เราปรับฉีดคางเพื่อให้หน้ายกนี่คือวัตถุประสงค์ที่สองครับ
รูปที่ขึ้นอยู่นี่คือทำแค่ฟิลเลอร์คางเหรอคุณหมอ
ทันที ทันทีฮะหลังฉีดทันทีฮะ
แค่ Filler คางเลยเหรอคะ
จริงๆ Filler ตรงจุดอื่นด้วยแต่ว่าโดยหลักที่เห็นชัดๆเนี่ยเป็นจากตรงคางแต่ตรงอื่นด้วยครับ
ว้าว
คือเคสนี้เคสที่ หมอขึ้นบรรยายเป็นงานใหญ่นะครับระดับประเทศแล้วก็ฉีดโชว์แล้วเห็นว่าก่อนฉีดและหลังฉีดเปลี่ยนแปลงอย่างไรทันทีเป็นคุณหมอจากทั่วไทยแล้วก็ต่างประเทศมาฟังนะฮะ
อ๋ออันนี้คุณหมอก็คือนอกจากว่าจะไปบรรยายแล้วคือคุณหมอก็ฉีดโชว์ให้เห็นเลยแบบตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคืออันนี้เป็นที่เขาเชิญเป็น concept ของแต่ละงานบางงานอาจจะให้เราบรรยายอย่างเดียวบางงานก็คือเชิญเราให้เราฉีดเสร็จปุ๊บฉีดโชว์เลยว่าเป็น live demonstration ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคุณหมอคะแล้วคือเราเห็นรูปก่อนเขาแล้วเนี่ยเราไปดูรูปหลังเขาแล้วเนี่ยพอเขามีคางขึ้นมามันทำให้ทุกอย่างมันดู มันจมูกเขาก็ดูพุ่งขึ้นยังไงไม่รู้มันเหมือนรับกันหมดเลยตรงใบหน้า
ใช่แก้มที่ห้อยก็จะโดนดึงขึ้นถูกไหมแก้มน้อยลงด้วยตัวแก้มที่หน้าเขาน้อยลงด้วยแล้วก็ตรงคางที่เป็นเหนียงใต้คางก็ลดลงเลยทันทีฮะอันนี้คือ
ค่ะ
immediately right away เลยครับคือฉีดปุ๊บแล้วก็เรามีรูป before ก่อนพอฉีดเสร็จปุ๊บปุ๊บเอาขึ้นเทียบเลยเดี๋ยวนะฮะ
อ่า
อันนี้เป็น demonstration งานประชุมแพทย์อันใหญ่นะฮะอันใหญ่
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ย
รูปต่อไปก็ได้
มันเหมาะกับใครบ้างคะกับการทำฟิลเลอร์ค่ะ
ก็ คือสรุปเดี๋ยวรูปสามารถ run ไปได้เลยนะฮะจะได้เห็นเคสหลายๆเคส
ค่ะ
อย่างนี้โครงสร้างนี่คือในเรื่องโครงสร้างเราก็ต้องดูสัดส่วนใบหน้า นะฮะก็คืออย่างนี้จะเห็นไหมว่าเดิมอ่ะอันนี้รูปถ่ายห่างกันประมาณ10 ปีนะฮะ
อื
เคสอันนี้ก็เหมือนกันรูปห่างกัน10
ม
ปีคือเราปรับที่ช่วงคางเห็นว่าน่าจะดูเรียวขึ้นด้วยคือสัดส่วนใบหน้าไม่ได้อ่ะแล้วก็ใช้คางก็คือคำถามก็ตอบก็คือว่าเหมาะคนไหนคือคนที่สัดส่วนใบหน้าไม่เหมาะสมเราใช้ฟิลเลอร์ในการปรับคางให้มันดูสัดส่วนสวยงามคางสวยงามอย่างเคสนี้ก็คือหน้าหย่อนตกนะครับแล้วก็ปากห้อย
ค่ะ ค่ะ
ปากตกเรื่องรูป after เนี่ยเขาไม่ได้ยิ้มนะฮะฉีดแล้วมันจะทำให้ปากมันยกขึ้นด้วยครับ
โอ
ก็คืออันนี้คือประสงค์ที่สองก็คือว่าบอกคนที่หน้าตกหน้าห้อยอยากจะแก้ปัญหาแก้มตกโดยเฉพาะบริเวณลองดูเนื้อที่
้
before นะฮะลองดูเคสนี้นะฮะ
ค่ะ
เนื้อ before ข้างๆมุมปากเห็นไหมฮะที่มันห้อยตกลงมาพอเราฉีดคางปรับเสร็จน่ะไอ้มุมปากมันยกขึ้นแล้วก็เนื้อตรงใต้เนื้อตรงกระเปาะตรงนี้กระเปาะกับโครงแก้มที่ข้างๆปากอ่ะ
อา ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะยกขึ้นทำให้น้อยลงอันนี้เป็นปัญหาที่เชื่อว่าหลายๆคนเป็นคือแก้มมันตกห้อยลงมาเป็นกระเปาะอะฮะแล้วก็หลังเราจะทำการปรับเพื่อให้มันยกขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษมันไม่แค่ฉีดคางเหมือนทั่วไปที่เขาฉีดกัน
อา
เราฉีดคางปรับให้ดูทั้งสัดส่วนสวยงามบวกกับทำให้ หน้ายกขึ้นครับอันนี้เป็นเทคนิคแตงกวา facelift เป็นส่วนหนึ่งของแตงกวา facelift ครับ
อ๋อโอ้ย Amazing มากเลยคุณหมอ มันแบบมันคือไปปรับ คือไม่ใช่แค่เป็นการฉีด Filler เพื่อที่จะให้ อุ้ยเรามีคางอะไรอย่างเงี้ยคือมันไปช่วย
ใช่
ทุกอื่นของแบบใบหน้าเราด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณหมอมันมีเพิ่งคุยกับเพื่อนเลยเหมือนกันถึงเรื่องนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าแกสัมภาษณ์คุณหมอวันหลังฝากถามหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันตรงกับ topic ที่วันนี้มาพอดีเลยคืออยากรู้ว่าฉีด Filler ที่คางเนี่ยค่ะคุณหมอทำไมมันถึงเป็นก้อน
มันขึ้นอยู่กับว่าต้องสองปัจจัยอะฮะอันที่หนึ่งคือฟิลเลอร์จริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อันนี้คือผู้ชายอันที่สองคือเราใช้ วิธีการฉีดแบบไหน นะครับถ้าใช้ฟิลเลอร์จริงนะครับแล้วก็ฉีดอย่างเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ฉีดดีฉีดเหมาะสมเทคนิคดีแล้วก็ทำการนวดให้กลมกลึงเนี่ยก็ไม่เป็นก้อนนะฮะไม่มีปัญหาเป็นก้อน
อืม
แต่ที่เราเคยเห็นข่าวที่แบบคนคนนี้ฉีดแล้วมันเหมือนแม่มดหรือเหมือนกับอะไรอย่างนั้นคือส่วนใหญ่นะฮะไม่ใช่ฟิลเลอร์จริง
ใช่ แล้วมันคืออะไรคะคุณหมอ
ซิลิโคนอย่างเงี้ยหรือสารที่ชื่อ Aqualift อย่างเงี้ยไม่ใช่ Filler จริงเป็นสารแบบถาวรหรือกึ่งถาวรนะฮะแล้วก็อาจจะเทคนิคด้วยบางคนฉีด Filler จริงแต่เทคนิคไม่ดีมันก็ดูไปห้อยเป็นติ่งอย่างเงี้ยฮะก็ต้องใช้เทคนิคที่ดีที่เหมาะสมด้วย
อ่าโอเคเข้าใจแล้วถ้าโอเค เราจะรู้ได้ไงคะคุณหมอว่ามันอันไหนจริงอันไหนปลอมอะคุณหมอเดี๋ยวนี้มันดูน่ากลัวไปหมดเลยเนาะ
ก็คงต้องคนไข้อ่ะ ดูบางทีอาจจะยากนะครับเพราะว่าหนึ่งต้องเลือกคลินิกและคุณหมอที่ไว้ใจน่าเชื่อถือได้อันที่สองก็คือบาง Filler เดี๋ยวนี้มันมีกล่องให้สแกน เราสามารถสแกนได้เลย
อ๋อโอเค ค่ะ
แล้วมันจะบอกว่าอันนี้ของจริงของปลอม
ค่ะคุณหมอแล้วในเคสที่ ถ้าสมมติมันเป็นไปได้ไหมอันนี้อยากทราบว่าถ้าเราใช้ตัว
ครับ
Filler จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจ
จะถัดไปได้เลยนะรูปสามารถเปลี่ยนไปได้เลยฮะจะได้มีครับ
ค่ะ
คุณสังฆราชต่อเลยฮะ
ค่ะคืออยากรู้ว่ามันสามารถเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราใช้ Filler จริงๆแล้วบางทีมันอาจจะ อยู่ในรูปทรงไม่ดีเพราะว่าการดูแลของคนที่ฉีดไปอะไรอย่างนี้มีด้วยไหมคะคุณหมอ
การดูแล ก็อาจจะด้วยคือการดูแลหมายความว่าอย่างเช่นจริงๆไม่ค่อยมีผลกระทบมากเท่าไหร่แต่ว่าอย่างเช่นบางทีเรา ชิ่งชิบใหม่ๆไปเท้าคางมันอาจจะเบี้ยวผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อันนี้ตัวอย่างของคนที่คางสั้นด้วยสัดส่วนใบหน้าคางสั้น
ค่ะ
นะ ฮะ
เอออันนี้สวยขึ้นมาเลยดูแบบว่าหน้าเป็นอะไรนะคุณหมอที่เป็นอะไรportion ที่เป็น111อะ
1 ต่อ 1 ต่อ 1อย่างเงี้ยฮะ
1 ต่อ 1 ต่อ 1เพราะว่าอันนี้
ชั้นที่ ก็คือรูปร่างสวยงามขึ้นทำให้รูปหน้าโดยรวมดูเล็กลงฮะ
เออใช่จริงด้วยคุณหมอรูปรันไปได้เลยนะคะจะได้แบบว่าเห็น
รูปร่างไปได้เรื่อยๆเลยฮะ
อ่าอ๋ออันนี้ขั้นด้านข้างเราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะคุณหมออันนี้คือคางสั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้มียืดออกมาด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
อันนี้ อ่า ใช่คางสั้นด้วยไม่มีโปรเจกต์ที่ดีด้วยฮะเราก็คือปรับให้มันสัดส่วนได้รูปสวยงามครับ
คือพอเรา
แล้วก็
ไม่มีตรงคางอะค่ะคุณหมอมันดูเหมือนไม่ค่อยมี dimension เนาะคุณหมอ
ใช่ฮะ ใช่ฮะเคยมีการศึกษานะเขาทำเทียบปรึกษาแบบไปสัมภาษณ์ไปให้คนไทยอายุคนน่ะ เข้าใจไหมเหมือนไทยอายุคนแล้วเขาก็พบว่าแล้วเขาก็มาดูค่าเฉลี่ยปรากฏว่าคนที่คางแบบยาวแบบเหมาะสมกับคนที่กลุ่มคางสั้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่กลุ่มคางยาวแบบเหมาะสมเนี่ยจะดูแล้วเหมือนกับอายุน้อยกว่าคนคางสั้น เข้าใจไหมเหมือนถึง perception จากคนที่มองอ่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ทั้งที่อายุกับพอๆกันแต่คนที่คางยาวกว่าแต่ยาวกว่าแบบเหมาะสมนะฮะ
ค่ะ
กับคนคางแบบสั้นเลยเนี่ยคนคางยาวกว่าแบบเหมาะสมจะดูเหมือนอายุน้อยกว่า
อ่าดังนั้นแล้วเนี่ยเหมือนการไปฉีด
ครับ
Filler คางเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่า จะไปเติมคางอย่างเดียวแล้วมันช่วยเรื่อง aging มันช่วยเรื่องการปรับโครงหน้าให้มันทุกอย่างมัน
ใช่ใช่ ปรับรูปเลื่อนต่อได้เลยนะครับสำหรับด้านหลังบ้านนะครับ
อ่านะคะ
เพราะเดี๋ยวจะมีรูปผู้ชายด้วยคางผู้ชายอะฮะเพราะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะแต่ว่าคางผู้ชายเราต้องปรับให้เป็นยังคงเป็นผู้ชายไม่ใช่มนแบบผู้หญิง
อ่า อ่า
ผู้ชายก็ไม่ฉีดเยอะนะครับ
อ่ อันนี้น่าสนใจนะคะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อผ่านในไลฟ์ของ Facebook นะคะแต่ว่า
สามารถปรับรูปได้เลยนะฮะจะได้เห็นชัดๆครับ
นะคะ แต่ว่า on air ตอนนี้ทางวิทยุนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เมสเตอร์เนี่ยไปฟังเพลงกันต่อนะคะ แล้วใครที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะทราบรู้ลึกถึงจริงนะคะ ถึง Filler คาง แล้วก็อยากจะเห็นด้วยว่ารูป before after ของคุณผู้ชายเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้เลยผ่านทางไลฟ์ของ Facebook กันต่อค่ะ
Toshi Power.
ค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง
โอเค เรามาต่อกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วแหละว่าผู้ชายนะคะก็รักสวยรักงามมากขึ้น
ครับ
คือไม่ต้องเป็น LGBT ก็ได้ค่ะแล้วว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่ใช่
คนที่เป็นผู้ชายจริงๆเลยเนี่ยหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องความงามเยอะขึ้น ซึ่งเราเห็นว่าเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ ว้าว นะ อันนี้คือฉีดอะไรบ้างคะคุณหมอ อันนี้คือฟิลเลอร์
จริงอันนี้จริงฉีดใต้ตาด้วยแล้วก็ฉีดบริเวณคางด้วยคือปรับสัดส่วนหน้าให้สวยงามขึ้นคือให้หล่อขึ้นนะฮะแต่เราต้องปรับให้คางยังคงเป็นคางผู้ชายไม่ใช่คางมนแบบผู้หญิงอันนี้เป็นคุณโหนเป็นพระเอกช่องเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้คือปรับแล้วจะเห็นว่าตรงที่หน้าเขาจะโดนแบบทำให้ดูเรียวขึ้นด้วยครับทำให้หน้าดูสัดส่วนสวยงามขึ้นเขาบอกว่าเวลาหลังจากทำไปเขาไปออกกล้องเนี่ยแบบมีแต่คนชมเลยว่าแบบอุ้ยทำอะไรมาหล่อขึ้นแต่ว่าคนไม่รู้เลยไม่เหมือนฉีดคือดูธรรมชาติมากๆครับ
ค่ะ คือคาร่าว่าการฉีด Filler คางเนี่ยมันดูเหมือนจับโป๊ะยากเหมือนกันนะคุณหมอ ถ้ามันไม่ใช่แบบว่าเราเป็นคนคางสั้นแล้วฉีดให้ยาวอะเหมือนเราจะฉีดทำเพื่อมิติมันดูแบบอย่าง
ใช่ฮะ
คุณผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็คาร่าดูไม่แทบจะดูไม่ออกเลยอะ
จริ งจริงๆคางเขาไม่ได้สั้นเห็นไหม before จริงเขาก็ไม่ได้สั้นนะฮะแต่เราทำให้มันได้แบบดูดีขึ้นแล้วก็ทำให้รูปหน้าน่ะดูเรียวขึ้นด้วยฮะ
ค่ะคุณหมอแล้วการฉีด Filler คางอย่างเงี้ยค่ะคือมันเป็น one time thing หรือว่าเราก็ต้องมาเติมเรื่อยๆคะ
ปกติมันจะอยู่เป็นปีๆอะนะฮะปีสองปีสามปีโดยทั่วไปเนี่ยมันอยู่นานพอสมควรแล้วก็ เวลาสมมุติว่ามันเวลามันค่อยๆน้อยลงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าทีเดียวแล้วแบบหายไปหมดค่อยๆลดลงเรื่อยๆพอผ่านไปส่วนใหญ่พอผ่านไปสัก2 ปีอาจจะมา touch up อีกนิดเดียวไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะและเหมือนรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นสมมติรอบแรกอาจจะทำ3ซีซีสมมตินะฮะพอมา
ค่ะ
touch up อาจจะประมาณซีซีเดียวหรือ2ซีซีแล้วแต่ปัญหาณตอนนั้น
อาโอเคเข้าใจแล้วถ้าสมมุติเนี่ยในเคสนะคะคุณหมอที่เขาทำแล้วมันเกิดเป็นก้อนเกิดเป็นอะไรเนี่ย มันมีวิธีกำจัดหรือสลายหรือทำเราต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ก็สามารถใช้ Filler ในการสามารถฉีดตัวที่สลาย Filler ได้ครับถ้าเกิดว่ากรณีที่มันเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะฮะ
มันไม่ต้องไปแบบขูดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณหมอ
ไม่ต้อง Filler แท้ถ้าเป็น Filler แท้ถ้าไม่ใช่ Filler ปลอม ถ้าเป็น Filler แท้เราสามารถฉีดสลายได้ไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไป surgery เลยฮะ
และถ้าเราเจอของปลอมไปคุณหมอ
ต้องไปขูด ของปลอมเนี่ยต้องไปให้หมอศัลยกรรมขูดให้เลยฮะ
อา
พวกซิลิโคนพวกอะไรพวกนั้นน่ะก็สลายไม่ออกฮะ
ค่ะอย่างพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟ
เอาจริงๆนะ พี่ก๊อฟมาไกลมากๆเลยนะแบบตอนนี้คือแบบหล่อไปเลยอะพี่ก๊อฟอะ
ใช่ คืออันเนี้ยพี่ก๊อฟจะเห็นว่าจริงคางของพี่ก๊อฟเนี่ย ทำยากเป็นเคสคางยากเพราะคางพี่ก๊อฟยื่นอยู่แล้วโดยของเดิม before เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่แล้วก็จะเห็นกระเป๋อแก้มอันนี้เราปรับให้มันดูสมดุลดู smooth ขึ้นแต่จริงเคสของพี่ก๊อฟเนี่ยเราฉีดตัวลดเนื้อจมูกไปด้วยเห็นไหมฮะจมูกดูเรียวขึ้นเลย
ใช่ กำลังถึงแบบบอกเลยว่าโอ๊ยพี่ก๊อฟเข้ามาไกลมากๆเลยคือคุณหมออันนี้จริงไหมคะที่ว่ายิ่งเราอายุมากขึ้น จมูกของเรามันไม่ได้คงที่อะมันก็โตตามไปด้วย
ไม่อะฮะไม่อย่างนั้นนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ไหมคะ
ย กเว้นว่าจมูกเป็นสิวแล้วก็เป็นแผลเป็นจากสิวก็อาจจะขรุขระเพราะจริงภาษาทางการแพทย์มันมีโรคหนึ่งคือ
อ๋อ
เป็นภาวะที่เรียก rhinophyma ก็คือมันจะเป็นขรุขระจมูกใหญ่นั่นจะเป็นเฉพาะบุคคล
ค่ะ
เป็นเฉพาะบุคคลนะฮะ
อาแล้วอย่างน้องผู้ชายคนเนี้ยค่ะคุณหมอ
ครับ
อันนี้
คนนี้ก็คือเขาก็จะต้องเขาจะไปเล่นเล่นหนังนะฮะแล้วก็ต้องไป
ค่ะ
คือเหมือนกับ คืออยากจะให้ดูแบบ สมดุลดูดีนี่เราก็ปรับตรงช่วงคางให้เขาอะ
อ
ถึงว่ามันก็จะทำให้ดูแบบว่ากระเป๋อแก้มถ้าใครดูเห็นว่ากระเป๋อแก้มมันโดนยกขึ้นไปอะฮะ
ืม ค่ะใช่
ลองดูดีๆกระเป๋อแก้มตรงด้านข้างมุมปากเห็นไหมที่เป็นกระเป๋อ มันน้อยลงไปเลยทันทีอะฮะ
อืมด้วยความที่น้องเขาอาจจะมี Baby Fat อยู่ด้วยไหมคะคุณหมอ
จะเรียก baby fat ก็แต่ว่าไอ้ fat ตัวเนี้ย เวลาอายุเยอะขึ้นมันก็ไม่ได้หายนะฮะมันจะหย่อนลงมา
อ้าวเหรอ
ก็จะหย่อนลงมาใช่ฮะ
เออๆจริงด้วยแล้วของ shape ของผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ฮะ
ของผู้หญิงมันจะเป็นเหมือน V ขึ้นไปใช่ไหมคะแต่ของผู้ชายมันจะเหมือนเป็นเหมือนเหลี่ยมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยวิธีการเหมือนกันไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อันนั้นแหละคือที่เราบอกคือจะเห็นว่าอย่างของเคสเนี้ยฮะเราจะปรับให้ดูยังคงมีความเป็นผู้ชายคือผู้ชายมันจะต้องเป็นเหลี่ยมคางผู้ชายไม่ใช่มนมนนะ
ค่ะ
ถ้ามนดูสวยหวานแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับคนไข้ชอบด้วยนะต้องคุยกันก่อนเพราะบางคนชอบแบบว่าเคป๊อปอยากคางมนแบบผู้หญิงก็จะมีผู้ชายบางคนที่อยากจะแบบดูหวานนะอันนั้นก็สามารถปรับให้เป็นแบบผู้หญิงได้แต่ถ้าเกิดโดยส่วนใหญ่อะ
อ๋อ ค่ะ
ผู้ชายเราปรับให้เป็นคางเหลี่ยมแต่ขึ้นอยู่กับ preference ที่คนไข้เขาต้องการด้วยล่ะฮะอันนี้ต้องคุยกันก่อน
อานะคะคุณหมอคะการที่เราไปฉีด Filler กับการที่เราไปแบบ ศัลยกรรมใส่ซิลิโคนไปเลยเนี่ยมันต่างกันอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอ
การที่เราฉีด Filler เนี่ยต้องมีเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะฮะศัลยกรรมเอาพูดศัลยกรรมก่อนข้อดีคือมันก็อยู่นานแน่นอนมันอยู่ไปเลยเลยอยู่ไปได้ตลอดเลยแต่ว่าข้อเสียคืออะไรสมมุติว่าออกมามี complication หรือว่าผลข้างเคียงที่แบบเราไม่ชอบก็ต้องมารื้อเคยเจอเคสที่แบบศัลยกรรมแล้วมันเคลื่อนอ่ะ เคลื่อนก็ต้องมารื้อมาปรับใหม่บางที 2-3 รอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ข้อเสียที่1นะครับข้อเสียที่2คือศัลยกรรมไม่สามารถจะแก้ส่วนรายละเอียดได้คำว่ารายละเอียดคืออย่างศัลยกรรมไม่สามารถฉีด ทำให้คางทำให้หน้ายกได้แบบฟิลเลอร์ทำ
อ๋อค่ะ
เสร็จอันนี้แล้วก็มันจะมีร่องรอยต่อบางคนก็อาจจะดูเนียนแต่บางคนมันไม่เนียนบางคนตรงนี้มันหักเข้าไปอย่างของพี่ก๊อฟเมื่อสักครู่อะตรงด้านข้างคางมันหักเข้าไปศัลยกรรมทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ อา
อันนั้นต้องใช้ฟิลเลอร์ปรับ
โอเค
อย่างเงี้ย แล้วก็มันก็คือหมายความฟิลเลอร์มันจะลงไปในงานที่มันละเอียดกว่าฮะในบางจุด ที่ศัลยกรรมมันทำไม่ได้นะแต่ข้อคืออาจจะไม่อยู่ถาวรถ้ามันสวยแล้วบางทีมันผ่านไป
ค่ะ
2-3 ปีมันพร่องลงคนไข้ก็ต้องมาเติมเพิ่มแต่มันก็ดีคือไม่ต้องพักฟื้นเลยแต่ศัลยกรรมอาจจะต้องมีเวลาบวมช้ำพักฟื้นอย่างเงี้ย
อาเจ็บตัวหน่อย
แต่ฟิลเลอร์ต้อง ใช่ฮะ
อานะคะคุณหมอคะแล้วบางคนเนี่ยที่เหมือนเขาอาจจะไปทำศัลยกรรมมาเลยศัลยกรรมคางนะคะ มันมีบางเคสที่ว่าเขาก็ยังไปเติมฟิลเลอร์อยู่อันนี้ทำไม
อย่างพี่ก๊อฟไงก็เคสพี่ก๊อฟนั่นเลยฮะพี่ก๊อฟศัลยกรรมคางนะฮะ
อ๋อก็คือพี่เขาก็ศัลยกรรมมาอ๋อ
แล้วมันมีรอยต่อตรงนี้เราก็ใช้ฟิลเลอร์ในการปรับคือหมายความว่าเคสที่ศัลยกรรมมา
โอเค
มันมีทั้งแบบเคสที่มันมีรอยต่อที่มัน ศัลยกรรมมันทำไม่ได้เราใช้ฟิลเลอร์ปรับหรือบางคนศัลยกรรมมาคางยังสั้นอยู่เลยยังไม่คือยาวขึ้นแต่ยังไม่ได้ดังที่ต้องการก็สามารถจะฟิลเลอร์มา
ค่ะ ค่ะ
top up ได้ฮะ
อาโอเคคุณหมอคะเรามีคำถามจากทางบ้านนะคะคุณโอปอบอกว่าถ้าบริเวณเนื้อแก้มห้อยตก
ไม่มี
ถ้าฉีดคางแล้วยกส่วนใหญ่ต้องใช้กี่ซีซีหรือว่าต้องให้แพทย์ประเมินก่อนคะ
จริงๆหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับควรอยู่ที่การประเมินแต่ว่าเอาคร่าวๆก็ อย่างน้อยที่สุดน้อยที่สุดเลยคือ1อยู่แล้วฮะน้อยที่สุดคือ1แต่ว่าบางเคสก็ไปถึง4
ค่ะ
cc ก็สรุปว่าตั้งแต่1ถึง4 cc แล้วแต่ปัญหาหน้าของคนไข้ครับแต่คำว่า4 cc เนี่ยไม่ต้องกลัวนะมันไม่ได้คางยาวเกินไปนะฮะ
ค่ะ
เราทำให้4 cc นี่อยู่ในสัดส่วนที่สวยงามแล้วทำให้หน้ายกครับ
อีกคำถามหนึ่งจากคุณเจสซี่นะคะบอกว่าเมื่อเราฉีดสลายฟิลเลอร์รูปหน้าเราจะกลับมาปกติเหมือนตอนก่อนฉีดหรือรูปหน้าจะมีการหย่อนคล้อยไหมคะ
จะถามว่าหลังฉีดสลายไปแล้ว หมายถึงนี่กำลังพูดตรงคางถูกไหมฮะกำลังพูดตรงช้อตรงคางถูกไหมเขาไม่ได้พูดถึงจุดอื่นถูกไหม
เขาบอกเมื่อเราฉีดสลายฟิลเลอร์รูปหน้าเราจะกลับมาปกติเหมือนตอนก่อนฉีดหรือรูปหน้าจะมีการหย่อนคล้อยไหมคะ
ตรงนี้ก็คือสมมติว่าถ้าเราฉีดสลายฟิลเลอร์เนี่ยแน่นอนว่าคือหนึ่งมันต้องขึ้นอยู่กับเราสลายมากมากน้อยแค่ไหนอีกเราต้องการ assess ด้วยว่า คนไข้อะมีปัญหาต้องสลายทั้งหมดหรือปัญหาแค่ไอ้ก้อนที่มันอาจจะฉีดไม่ดีมันกระตุกมานิดนึงอย่างเงี้ยถ้าก็ฉีดไม่นิดนึงก็ใส่แค่นิดเดียวแต่ถ้าเกิดอยากสลายทั้งหมดก็ใส่สลายทั้งหมดได้มันขึ้นอยู่กับการออกแบบแล้วก็การปริมาณที่เราฉีดเข้าไปและจุดที่เราฉีดถามว่าทำให้หย่อนกลับมาเหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะ ค่ะ
ก็พอเราถ้ามันฉีดจนสลายหมดแน่นอนมันก็ต้องกลับไปสู่สภาพเดิมถ้าหรือดีไม่ดีคือวันเวลาที่ผ่านไปสมมติว่าฉีดไปเมื่อ3 ปีที่แล้วแล้วเรามาสลายนะฮะ
ค่ะ
คือมันก็ต้องกลับไปสู่สภาพเดิมหรือแย่กว่าเดิมเพราะเวลามันผ่านมา3 ปีแล้วผิวมันมีเหี่ยวกว่าเมื่อตอน3 ปีที่แล้วอยู่แล้ว
อื
พอคอลลาเจนเราลดลง
ม ถูกต้อง
ครับ
คุณมะเหมี่ยวถามมานะคะใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะสลาย
ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบก็คือเป็นปีๆครับขึ้นอยู่กับฟิลเลอร์ที่เราใช้อีกแต่โดยส่วนใหญ่ก็อย่างน้อยอย่างน้อยก็หนึ่งปีถึง3 ปีครับ
แต่ถ้าเราฉีดสลายก็คือทันทีป่ะคะคุณหมอ
อ๋อเวลาฉีดสลายจะเขาถามคำถามฉีดสลายฮะ
ค่ะ
ถ้าฉีดสลายเนี่ยเห็นผลทันทีเลยระดับหนึ่งแต่เห็นผลแบบมันค่อยๆลดลงไปอีกในเต็มที่ของเขา1 สัปดาห์
1สัปดาห์แล้วมันออกมาทางไหนอะคะคุณหมอ
คือฟิลเลอร์ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันคือสารที่ชื่อว่า hyaluronic acid hyaluronic acid คืออะไรมันคือโครงสร้างโมเลกุลก็คือแป้งน้ำตาล เป็นสายของ คาร์บอนไฮโดรเจน ต่างๆที่มาต่อกันนะฮะดังนั้นก็เหมือนเรากินแป้งน้ำตาลเราสลายร่างกายก็ดูดซึมกลายเป็นเหมือนกับแป้งน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายเราแต่เป็นมานิดเดียวเองฮะ
ค่ะ อืมโอเคนะคะคำถามจากทางบ้านมาอีกหนึ่งอันนะคะบอกว่าฉีด Filler แล้วคางเป็นสิวเป็นเหตุการณ์ปกติหรือไม่คะ
จริงๆไม่น่าจะเกี่ยวกันนะฮะยังไม่มีรายงาน study อันไหนเลยบอกว่าการฉีดฟิลเลอร์แล้วจะทำให้ตรงนั้นเป็นสิวหรือตรงคางทำให้คางเป็นสิวขึ้นอาจจะเป็นเรื่องอื่นเพราะปัดสิวเนี่ยกลไกการเกิดเป็น multi factor หมายความว่ามันอาจจะมีสาเหตุอื่นๆอีกเช่นเครื่องสำอางที่ใช้
อืม
ฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลงอาหารที่กินวิตามินบางตัวไปกระตุ้นให้เกิดสิวมันปัจจัยมันเยอะเราบอกไม่ได้เลยว่าสิวของคนไข้คนนั้นนั้นเนี่ยเป็นจากอะไรแต่
ค่ะ
study เท่าที่ผ่านมาไม่มีรายงานว่าฟิลเลอร์ทำให้สิวขึ้นตรงนั้นครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณหมอถ้าสมมติว่าเราเหมือนฉีดเสร็จแล้วแล้วก็โดนนวดโดนอะไรเสร็จแล้วถ้าเราลูบไปแล้วเรายังรู้สึกว่าแบบ มันบุ๋มๆหรือมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะทำยังไง
คือถ้าดีที่สุดนะฮะให้คุณหมอประเมินดีกว่าคือบางทีไอ้บุ๋มนั้นอาจจะเป็นบุ๋มที่เหมาะสมก็ได้คือถ้าค
อ๋อ
ลำดูอ่ะบางทีเราดูสำคัญคือให้ดูจากสุดดูจากมองด้วยตาเปล่า ถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้วดูดีเรียบดีอ่ะข้างในบางทีอาจจะคลำได้สัมผัสฟิลเลอร์ก็ยังได้เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะในช่วงแรกๆจะแข็งหน่อยถ้าสัมผัสแต่นานไปมันจะนิ่มลงบางจุดอาจจะรู้สึกเป็นบุ๋มแต่พอดูแล้วมันดูดีก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนั่นอยู่ที่การประเมินแต่ถ้าเกิดบางจุดเราคำว่าเป็นบุ๋มถูกไหมแต่เราไปดูด้วยตาเปล่าเห็นว่าเป็นบุ๋มจริงแล้วมันดูแล้วยังไม่เหมาะสมก็สามารถจะ
ค่ะ ค่ะ
add เพิ่มฟิลเลอร์ตรงส่วนนั้นๆได้ครับ
คุณหมอคะสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอ ฝากอะไรสำหรับMetster ที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากจะเข้าวงการ Filler ค่ะ
จริงๆก็บอกว่าจริงๆแล้วสำคัญเลยคือฟิลเลอร์เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับแต่ถามว่ามันมีข้อเสียไหมมีถ้าเราใช้อย่างไม่เหมาะสม ดังนั้นเนี่ย คนไข้คนไหนที่มีปัญหาครับแล้วก็คิดว่าจะต้องแก้ไขเนี่ยแนะนำว่ามาปรึกษาแพทย์แพทย์จะทำวิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็เราจะเลือกใช้ Filler อย่างเหมาะสมให้กับคนไข้นั้นๆเพื่อให้คนไข้เนี่ยดูสวยงามขึ้นแบบธรรมชาติที่สุดแบบทำแล้วดูไม่ออกเลยว่าฉีด Filler มาอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดคือต้องดู natural ที่สุดเลยฮะแล้วก็เรื่องอันตรายเรื่องสำคัญเนี่ย นี่ก็สำคัญอยู่ที่แพทย์ที่ฉีดต้องเลือกแพทย์ที่เชี่ยวชาญในการฉีดครับก็จะออกมาได้สวยงามเป็นธรรมชาติและปลอดภัยครับ
วันนี้นะคะได้โอ้โหความรู้เพียบเลยขอขอบคุณคุณหมอรัศภูมิด้วยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Filler นะคะสวัสดีค่ะ
นะครับยินดีครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะ Metster ที่พลาดนะคะการไลฟ์นะคะเกี่ยวกับ Filler คางไปสามารถไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะคุณหมอจัดโอ้โหจัดแน่นจัดเต็มจริงๆเลยนะคะถึงความรู้เกี่ยวกับ Filler ค่ะ In Focus วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ tune in เข้ามาสัปดาห์หน้าเราจะมา In Focus โฟกัสเรื่องอะไรยังไงเราติดตามได้วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ